สวัสดีครับ วันนี้เทคนิคจาก CHAISOLUTION นะครับ ก็จะมาในเรื่องของการเปิดเสียงตัวกล้องนะครับ แล้วก็การเปิดเสียงตัวกล้องให้บันทึกลงฮาร์ดดิสก์ครับ เวลาในกรณีที่เราดูย้อนหลังแล้วไม่มีเสียงนะครับ เข้ามาที่การกำหนดค่าครับ ซ้ายมือล่างนะครับ บันทึกสังเกตตรงขั้นสูงซ้ายล่างนะครับ ถ้าเครื่องลูกค้าท่านใดบันทึกเสียงตรงนี้ปิดอยู่นะครับ เวลาดูภาพย้อนหลังก็จะไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ ให้กดเปิดนะครับ แล้วกดตกลง เพื่อที่จะได้ยินเสียงเวลาในกรณีที่เราดูย้อนหลังนะครับ มาอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเข้ามาที่พารามิเตอร์ครับ ดูในช่องของชนิด stream นะครับ ถ้าเครื่องของลูกค้าท่านใดเป็นขึ้นว่าวิดีโออยู่นะครับ ให้กดเลือกวิดีโอและเสียง แล้วกดปรับปรุงครับ แค่นี้ตัวกล้องของลูกค้าก็จะบันทึกเสียง แล้วก็ฟังเสียงในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ